วันนี้ผมจะมาสอนเพื่อนๆเปลี่ยนสี Omnitrix ให้เป็นโทนสีของ Mad Ben นะผมจะเป็นยังไงทำยังไงไปดู
เบนเทนแค่หนุ่มน้อยสิพาเล่นเล่นไป แต่พอจะค่อยเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ต้องคอยให้สู้ใจเบนเทนอุปกรณ์ที่เขาสวมที่ข้อมือ เขาแปลงร่างมาช่วยไว้ไล่คือชื่อเวลามันเข้ามาใกล้พอเข้ากับไล่ให้ใกล้เบนเทนดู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  เวลาเวลาบุกมาต้องเขาผู้กล้าเบนเทน
โอเคแล้วผมก็สวัสดีครับไปอยู่กับผมเล็กคือนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทำนะผมสีโทนของ Mad Ben นะผมอ่าทำ Ultimate Ultimatrix นะผมให้เป็นโทนสีของ Mad Ben นะอ่า Mad Ben ก็จะเป็นตัวละครนะผมตัวส้มๆสีส้มๆนะผม มีเทาสีเทาปะปนบ้างแล้วก็ตัวสีส้มเนี่ยตรงนี้ก็จะสว่างแล้วก็จะมีสีส้มเข้มๆนะผมอ่ะ นะฮะตัวแกน Omnitrix ก็จะเป็นสีสว่างสว่างอย่างนี้นะผมอ่าประมาณนี้เลยนะอย่างเท่อย่างสวยนะผมว่าผมสีส้มแล้วมันดูแบบเออมันก็ดูเท่นะดูสวยนะครับผมอ่าไปนะผมทำยังไงก็ไปดูกันเลย อ่าต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะผมอันนี้ก็เป็นสี Omnitrix ของเอ่อเนกาเบนนะอ่าถูกใจหรือไม่ถูกใจเพื่อนๆก็ต้องขอโทษด้วยนะผมเออพอดีผมก็ทำออกมาแล้วได้ประมาณนี้นะดูจากโซนโทนสีของมันนะนะเพราะว่ามันเป็นโอ Omnitrix แบบภาค Omniverse ไงครับผมแต่พอมาปรับใช้กับ Ultimate แล้วมันก็ค่อนข้างอาจจะดูแบบว่าแปลกตาแปลกหูแปลกตาไปหน่อยนะผมก็ อ่าไม่เป็นไรนะผมมาวันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆทำนาฬิกาทำสีนาฬิกาแบบ Mad Ben นะผมหรือว่าเบนพังอ่ะเออนะผมพังพลาดนะผมไม่ใช่ละ นะก่อนอื่นต้องปรับไปสีส้มก่อนเลยนะผมก็ปรับโทนสีประมาณนี้แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบ ส่วนผมส่วนตัวผมแล้วชอบแบบว่าส้มไม่ส้มส้มไม่มากแล้วกันนะส้มประมาณนี้ เอ่อเดี๋ยวนะ อันนี้อันนี้ผมอันนี้จะไปแดงแล้วนะผมส้มมันต้องประมาณนี้นะผมปรับไปเข้มอีกนิดนึง อ่าเข้มมากเลยก็ได้นะผมหรือว่าเอาอย่างนี้เลยก็ได้นี่ก็จะเป็นส้มประมาณนี้ นะผมอุ้ยอันนี้ก็สีได้แล้วนะ นะผมก็ขอปรับให้มันแบบว่าสว่างกว่านี้อีกนิดนึง อ่าประมาณนี้นะครับปุ๊บนี่ก็เป็นส้มแบบอ่าส้มประมาณนี้เลยชอบแล้วโอเคนะครับผมก็ปรับตามกันได้ ก็ประมาณนี้เลยนี่นะผมตรงขีดนะครับ ไม่ต้องดูตรงตัวเลขก็ได้นะผมอาจจะไม่ตรงนะ ก็ปรับประมาณนี้นะผมขีดอยู่ประมาณตรงโทนสีส้มอ่าตรงนี้ก็ปรับสุดเลย แล้วตรงนี้ก็ประมาณอยู่ตรงตัว O นะผมนี่เส้นตัว O นะประมาณนี้แหละ แล้วก็กด Apply มาก็จะได้ประมาณนี้นะผมตัวแบรนด์ของ Omnitrix แบบว่าโทนสีของ Mad Ben อ่าเบนหรือว่าเบนพังนะผม ก็ตรงท่อตรงท่อนี่ผมว่าจะเอาสีส้มสว่างนะผม ส้มสว่างก็จะต้องประมาณ อ่าห้านี่เลยนี่นี่นะผมส้มสว่างนะ ก็ไม่ต้องเรืองแสงมากก็นี่นี่นะผมได้แล้วอุ้ยสวยเลยนี่นะผม พอเป็น Mad Ben แล้วมันแบบมันส้มมันส้มแบบมันสวยอยู่แล้วนะผมตัวแบน Mad Ben นะ เออนี่นะครับผมก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับผม ตัวท่อส่วนตัวโทนด้านในโทนด้านในก็ต้องเข้มหน่อยนะผมมันจะต้องตัดกับสีภายนอกนะครับ ผมเอาเข้มประมาณนี้ปุ๊บอ่า อันนี้ยังเข้มน้อยไปปะ เข้มประมาณนี้ อ่าครับก็ได้แล้วประมาณนี้นะผม อ่า หรือใครจะเอาเข้มกว่านี้ก็ได้นะผม เอาเข้มกว่านี้ก็อาจจะดูแบบว่าเป็นสีน้ำตาลไปหน่อย ผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมส้ม เข้มเข้มขึ้นอีกนิดนึง โอเคได้แล้วนะครับผมประมาณนี้นะ โอเคมาส่วนตัวสัญลักษณ์ตรงกลาง นะผม ตรงส่วนตรงนี้เหรอ ตรงนี้เอาเป็นสีส้มส้มล้วนเลยไหม อ่าส้มประมาณนี้มันจะสวยไหม โอเคส้มประมาณนี้ไม่เฟี้ยวเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวผมขอหาส้มอีกส้มหนึ่งก่อน หรือว่าสีเหลืองดีอะ สีเหลืองสีส้มประมาณนี้ส้มนี้ได้ปะปึ๊บอ่าเอ้ยส้มนี้ก็ได้นะผมเพื่อนๆอ่าส้มแบบส้มส้มทองนะ ส้มออกทองทองนะผม อ่าประมาณนี้เลยนะผม โอเคไป นะครับตัวนี้ก็จะเป็นขอบด้านในส่วนตรงขอบตรงนี้ผมก็ เอาเป็นสีนี่ครับผมส้มเข้ม อ่าส้มเข้มนะผม ปรับไปตรงโทนส้มหน่อยเออนี่นะผมเฮ้ยส้มเกือบแดงอันนี้แดงไปหน่อย ประมาณนี้นะผมก็ apply ไปเลย อ่านะครับก็แล้วก็ไปส่วนของตัวนี้ส่วนตัวนี้ก็เป็นสีดำไปเลยได้นะผม ไปแล้วก็ไปตรงส่วนของตัวนาฬิกา นี่ตัวนาฬิกาก็จะเป็นสีส้ม ส้มประมาณจางๆนะผมส้มส้มแบบว่ามันจะเรืองแสงหน่อย ส้มสว่าง ส้มประมาณนี้อ่า อ่าส้มประมาณนี้นะผม แต่มันอาจจะดูทับกับไอ้ตัวนี้ไปหน่อยแล้วผมเดี๋ยวผมปรับตรงนี้เป็นสีอื่นดีกว่านะผมสีน้ำเงินไหม จะเป็นยังไงเฮ้ย ก็ประมาณนี้เออสีน้ำเงินก็ได้นะผมมันตัดกับสีส้มนะแต่จริงๆมันก็จะดูไม่แบบไม่เป็นในนี่นะผม เป็นซาโร่ผมว่าเอาแบบประมาณเทาๆดีกว่า เทาๆประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ก็ได้นะผมเออนะผม เป็นสีเทาๆนะ เทาออกน้ำเงินหน่อยนะมันจะเป็นเทาน้ำเงิน เทาเข้มประมาณนี้ก็ได้นะผมเอาสว่างหน่อย อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะน้ำเงินไปก็ประมาณนี้แล้วกันนะผม ก็นะครับผมนี่นะครับ ก็ได้แล้วนะผมสำหรับ นาฬิกา Omnitrix Ultimate ของ Mad Ben นะผมสีโทน Mad Ben นะ โอเคมา แล้วก็มาดูข้างนอกกันเอาข้างนอกมืดนะผมจบเลยนะผมว่าจะถ่ายรูปซะหน่อย นี่แล้วผมก็ได้มาแล้วนาฬิกา Mad Ben เฮ้ยเอาโทรศัพท์ลงดิ เออนี่นะผม ผมว่าสำหรับ Mad Ben ที่ทำนาฬิกา Ultimate เนี่ยผมว่าสวยนะเออนี่นะผม ก็จะเป็นสีสีส้มแบบว่าส้ม ส้มเหลืองๆนะผมมันเออไม่ใช่เชิงส้มเหลืองมันเป็นส้มแบบว่าส้มสวยส้มสว่างนะผมแล้วก็ตัดกับ แบรนด์ที่เป็นสีส้มเข้มเออมันก็ค่อนข้างแบบว่าพังน่าดูแล้วผมพังพลาดนะฮะไม่ใช่นะผมเออ ก็ประมาณเท่านี้นะผมแปลงร่างเป็นเอเลี่ยนก็จะเป็นตาสีส้มอ่าฮะนี่ก็ค่อนข้างสวยเลยนะผมออร่าตอนแปลงก็เป็นสีส้ม นะครับนี่ออร่าตอนแปลงเป็นสีประมาณนี้เลยนี่ส้มทองอุ้ยแต่ ออร่าแปลงร่างถือว่าสวยนะผม อ่านะ ปุ๊บปุ่มอุ้ยมันเป็นส้มๆออกทองทองนะผมก็นี่แล้วก็สีส้มแมดเบนนะครับผม อ่านะครับคลิปต่อไปเออชิบหายแล้วเพลงเพลงเพลงชิบหายแล้วนะผมไม่ใช่ไม่ใช่ เออต่อไปเพื่อนๆอยากให้เป็นอะไรนะผมก็ นะก็รอชมกันได้นะผมทำครบทุกตัวอยู่แล้วนะผม อ่าตัวต่อไปจะเป็น เบนซาโร่หรือเปล่านะผมหรือว่าจะเป็นเบนไรนะผมก็รอชมกันได้ส่วนคลิปนี้ทำแมดเบนให้ดูแล้วนะผมก็ลองลองทำกันได้นะผมใครอยากเปลี่ยนตรงไหนก็ปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยนะจ๊ะ โอเคคลิปนี้ก็มีเท่านี้ละจ้ะไปแล้ว